ท่านที่สองนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่รถนะคะในช่องน่ารัก Channel ค่ะ
ท่านรองวรันอรสุบลนะครับท่านรองผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับ
วันนี้นะคะแม่รถจะพาทุกคนไปเที่ยวโรงเรียนน้องใบตองนะคะ
ยินดีต้อนรับท่านรองวรันอรด้วยนะครับ
คือว่าวันนี้นะแม่รถจะไปประชุมผู้ปกครองค่ะหลังจากที่ไม่ได้ประชุมเลยนะคะ
และท่านที่สามนะครับท่านรองจุรีรัตน์หวังนิรัตติสัยนะครับ รองผู้อำนวยการสถานศึกษาท่านที่สองนะครับ
ตั้งแต่ปีที่แล้วเขาเรียนออนไลน์กันทั้งปีนะคะ วันนี้ไปดูแม่รถนะคะว่าแม่รถ
ขอกราบขอบคุณท่านผู้ปกครองเป็นอย่างสูงนะครับที่
จะไปประชุมมีเนื้อหาอะไรบ้างนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะได้ขึ้นห้องเรียนน้องใบตองด้วยค่ะ
วันนี้ นะครับได้เข้ามาประชุมโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
ไปดูกันค่ะ
จริงๆแล้วนะครับเดี๋ยวตรงนี้ จะพูดกันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพียงแต่จะให้แนวทางกับท่าน นะครับเดี๋ยวให้ท่านได้ขึ้นไปพบกับคุณครูประจำชั้นนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือชื่อนายธงชัยนามสกุลโครทัศน์นะครับ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนวิชากรนะครับมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนนี้ ในวันที่ หนึ่งธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ประมาณหกเข้าเดือนที่หกนะครับ ซึ่ง เราอาจจะเจอกันทาง ออนไลน์ไปบ้าง หนึ่งเด็กต้องผ่านแปดกลุ่มสาระไทยคณิตวิทย์อังกฤษสังคมกทอะไรเนี่ยต้องผ่านให้หมด นะครับสองมีการประเมินกิจกรรมลักษณะกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน นะเดี๋ยวจะถามว่าเอ๊ะทำไมต้องแต่งชุดลูกเสือเพราะมีอยู่ในระเบียบนะต้องมีแนะแนวมีลูกเสือยุวกาชาดนะครับแล้วก็มีกิจกรรมชมรมที่โรงเรียนกำหนดให้ นะครับว่าลูกฉันเรียนอะไรไป ตอนนี้เป็นเรื่องของการปลอดการบ้านเนื่องจากว่าสำนักการศึกษามีความกังวลคือนักเรียนเปิดมาใหม่ๆไม่อยากให้เป็นภาระกับลูกๆหลานๆก็คืออะไรครับกลัวกลับไปแล้วมีการบ้านเยอะวันรุ่งขึ้นไม่มาโรงเรียนอีกแล้วโทษมีการปรับคือ ให้คุณครูสอนภายในอนุบาล สามร้อย ประถม สามร้อยหกสิบ นะครับ ท่านก็ ท่านใดที่มีเอกสารมาก็มอบให้ครูประจำชั้น นะครับคือใบเสร็จรับเงินที่มี เลขประจำตัวผู้เสียภาษีของร้านค้าเนี่ยจะใช้ได้หมดนะครับ
อนุบาลหนึ่งทับหนึ่งนะครับคุณครูเบญจรัตน์คำโทครับ คุณครูประจำชั้นอนุบาลสองนะครับคุณครูปิยพรสแกคุ้มครับ คุณครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งทับสามคุณครูจัตุราอ่วมอ่องครับ คุณครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งทับสี่นะครับคุณครูสุรีพรทองขุนทศครับ และระดับอนุบาลสองนะครับครูประจำชั้นอนุบาลสองทับหนึ่งคุณครูมาริสาอุไรรัตน์ครับ คุณครูประจำชั้นระดับอนุบาลสองทับสามคุณครูสุพิชาสุขสำราญครับ และสุดท้ายคุณครูประจำชั้นอนุบาลสองทับสี่คุณครูกมลแขกกระโทกครับสวัสดีครับขอบคุณเราดีมากเลยหนึ่งหนึ่งห้องเรียนจะมีคุณครูสองชั้นสองคนอยู่คู่กันนะครับ คุณครูประจำชั้นป หนึ่งทับหนึ่งนะครับคุณครูระดาวันวันโศกเชื่อและคุณครูวิษณุเชื้อจิตครับ คุณครูประจำชั้นอนุป หนึ่งทับสองนะครับคุณครูเกตมณีบุราณรงค์และคุณครูวาสิทธีจันบุญเต็งครับ คุณครูประจำชั้นป หนึ่งทับสามครับคุณครูคมแก้วโพธิจักรและคุณครูดนัยพรมรกตครับ ส่วนคุณครูประจำชั้นป หนึ่งทับสี่จะมีคุณครูไทยและก็คุณครูภาษาอังกฤษที่เรียกว่า teacher คู่กันนะครับคุณครูประจำชั้นครับคุณครูสิริพิชาพรคงสกุลสองครับ ครับขอกราบขอบพระคุณคุณครูประจำชั้นคุณครูประจำชั้นป สองทับหนึ่งนะครับ คุณครูพุทธิตาชนาพงษ์จารุและคุณครูจรัสพรศรีทองครับ คุณครูก้าวออกมาข้างหน้าด้วยนะครับจะได้เห็นโดดเด่นเป็นสง่านะครับครับป สองทับสองครับคุณครูทิติมาอ่อนเยียและคุณครูกระถินอุดยะเขื่อนครับ อ๋อครูดำรงสวนดีครับครูดำรงสวนดีป สองทับสามนะครับคุณครูกระหนกออนจันเรืองคุณครูจุฑามาศสุขใหม่ครับ อ๋อเป็นเป็นครูจุฑามาศสุขใหม่และกระถินอุดยะเขื่อนครับคุณครูกระถินอุดยะเขื่อน สลับรายชื่อกันนิดนึงนะครับและสุดท้ายป หนึ่งทับสี่และคุณครูป สองทับสี่และคุณครูพิเศษนะครับ คุณครูปารณีทุมพรครับครูประจำชั้นสองทับสี่คู่กับ teacher และคุณครูพิเศษพิเศษมากๆนะครับ คุณครูดนตรีเก่าครูชัยนรงค์หน้าขาวครับ ครับขอขอบคุณคุณครูระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับในลำดับต่อไปนะครับ
นี้เป็นการประชุมรวมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะขึ้นห้องเรียนค่ะน้องใบตองนะคะ ก็ทยอยกันขึ้นนะคะ
หนึ่งทับสี่แล้ว
ตอนนี้นะคะจะไปที่ห้อง ห้องปสองทับสี่นะคะทุกคน อันนี้ห้องหนึ่งทับสี่ห้องครูป้ามนะคะ อันนี้ห้องใบน้องใบตองนะคะ ก็ห้องปสองทับสี่ โอเค สองทับสี่ค่ะ เข้ามาในห้องน้องใบตองแล้วนะคะทุกคนนี่แม่แม่ ตอนนี้นะคะก็ประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็ได้ขึ้นไปห้องเรียนน้องใบตองด้วยนะคะ ได้ไปเห็นโต๊ะน้องใบตองด้วยค่ะ แล้วก็ได้ประชุมกับคุณครูนะคะ คุณครูก็ได้แจกเงินสนับสนุนนะคะ ของน้องใบตองนี้ก็จะได้ สามร้อยหกสิบ บาทเป็นเงิน อ่า ค่าเสื้อผ้านะคะ เทอมแรก อ่า คลิปนี้แม่รถก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่ใบเตยกับน้องใบตองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อันนี้ดูบรรยากาศห้องเรียนน้องใบตองนะคะ เราไปดูข้างหลังกัน อ่า นี่นะคะ ก็จะมี ชื่อเวรนะคะทุกคน